ทุกคนเชื่อเรื่องการแอบรักใครบางคนไหมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมและนี่คือมาม่าที่อร่อยที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
ผมแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง
พี่ไทยคะหนูขอเซลฟี่ได้ไหมคะ
คนที่ผมแอบชอบอ่ะเขาก็อยู่โรงเรียนนี้ด้วย
เจ้า เชี่ย
ตัวเองคิดถึงเขาไหม
พอดีว่าตอนนี้เรากำลังขาดนักร้องนำของวงเราอ่ะ
เอาวะเราต้องมั่นใจในตัวเอง
มองในแง่ดีเข้าไว้
เชี่ยขนลุก
แม่จะให้รุ่นน้องไปติวสอบให้
แม่ใครมันจะมาติวสอบให้ผมอีก
สวัสดีครับพี่ไทย
เฮ้ยนี่มันน้องต้นเองเหรอเนี่ย
เธอต้องทำให้ลูกชายฉันเข้ามหาลัยชื่อดังให้ได้
ต้น พี่ถามตรงๆได้ปะเคยชอบใครบ้างปะ
พี่ถามทำไมอ่ะ
ตัวเอง เราท้อง
แล้วจะรับผิดชอบกันยังไง
พี่ไทยเราพยายามหาทางออกอยู่
ยุ่งชีวิตกู ไปดิมึงออกไป
ต้นจะไม่มาให้พี่เห็นหน้าอีก
เราได้มาพบเจอกัน
กูก็คิดมาตลอดนะว่ามันเป็นใครสุดท้ายกูก็ไปหาน้องมันจนกูรู้ว่าน้องเนี่ยมันชอบมึงมากๆ
ต้นไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ
วันหนึ่งถ้าเราเจอเรื่องไม่ดีอีกจงเข้มแข็งพรุ่งนี้ยังมีอีกลูก แม่รักต้นมากๆ
ใจก็ยังดึงดันจะรักเธออยู่
วาสนาเรา คงได้เจอกันแค่นี้แหละครับ
ฉันเหมือนเกิดใหม่อีกครั้ง นายต้นกล้าจะหายไป และตอนนี้ ฉันชื่อ นางสาวตะวัน
คุณนั่นแหละครับ อ๋อสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ต้นตะวันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก
เซอร์ไพรส์น้องต้นเอ๊ะ ตะวันฝาแฝดน้องสาว คิดถึงมาก
ว่าตะวัน คือน้องต้นอะ
ใช่กูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเลยว่ะ
ก็ที่นี่เราเคยมีความทรงจำกับน้องคนหนึ่งอะ
ชีวิตดราม่าเนาะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ
น้องชอบใครอะครับ
คิดอะไรอยู่อะ
นี่แหละค่ะคุณเมย์
ดี
หนูคือต้นใช่ไหม
พี่ไทย เขาจะรู้ไหม
ต้นเป็นตะวัน
จากตะวัน ก็ยังคงเป็นต้นในใจ